สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพานึ่งข้าวเหนียวกล่ำนุ่มๆอร่อยๆค่ะ มาชมวิธีการนึ่งเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะเราใช้ข้าวสาวให้นะคะ3แก้วนะคะ ค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวกล่ำนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเป็นของจีนนะคะ เราซื้อมาจากร้านเอเชียเนาะค่ะ ก็ เห็นป้ายก็คิดว่าเป็นของจีนนะคะ คิดว่านะคะ ค่ะก็จะเป็นเมล็ดอ้วนๆนิดนึงนะคะ ค่ะเราผสมไปประมาณค่อนแก้วนะคะ ถ้าต้องการจะให้แบบเขาสีเข้มกว่านะคะ ก็ใส่เพิ่มไปอีกนะคะ แต่วันนี้เรากะเอา3แก้วต่อค่อนแก้วค่ะ ค่ะเราก็เอาแช่น้ำไว้8ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำการนึ่งกันค่ะ เราล้าง2น้ำนะคะ ก่อนที่จะแช่ไว้8ชั่วโมงหรือค้างคืนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งก็ล้างอีกครั้งค่ะ เพื่อนๆคะ เรา ล้างออกแค่2น้ำก็พอค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปนึ่งนะคะ เราจะล้างอีกครั้งนะคะ โอเค เราจะแช่น้ำไว้นะคะ ประมาณ8ชั่วโมงค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราจะนึ่งนะคะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็กำลังนึ่งนะคะ หลังจากที่เราแช่ไว้8ชั่วโมงนะคะ หรือค้างคืนนะคะ ค่ะเอานี้มารองเพราะว่าหวดมันก้นมันทะลุเนาะ ค่ะ <laughs> ก้นมันขาดค่ะ ก็เลยต้องใช้ผ้าขาวบางนะคะ รองนะคะ ค่ะเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ด้วยไฟปานกลางนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีประมาณ30นาทีค่ะ ค่ะทุกคนคะ ผ่านไปแล้ว30นาทีนะคะ เราก็จะมา turn over เนาะ จะมาคนเขานั่นเองนะคะ กลับด้านนะคะ เดี๋ยวเรา ยกลงมานะคะ นี่ เอาตัวนี้ออกเลย เมื่อเขาเป็นก้อนแล้วเขาก็ไม่ร่วง โอเค แล้วเราจะ นึ่งไปอีกนะคะ เดี๋ยวดูความนิ่มของเขาก่อน นิ่มแล้วค่ะ อีกประมาณ10นาทีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนคะเราจะ เอาน้ำพรมนิดนึงนะคะ โอเค ค่ะแล้วก็คนคนนิดนึงค่ะ น้ำพรมแล้วก็คนคนแล้วก็ อีก10 นาทีนะคะ ทุกคนคะข้าวก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะเราจะคนนะคะ ก็จะใส่กระติบนะคะทุกคน ค่ะทุกคนคะ ก็คนคนให้อายออกนะคะเขาก็จะ มีความชื้นออกไปแล้วนะคะเราก็เอาใส่กล่องของเราเลยนะคะ ค่ะนุ่มอร่อยมากๆค่ะทุกคนลองไปทำดูนะคะ นี่ แกะให้ดู เป็นยังไงสีสันสวยไหม นุ่มมากๆ คุณผู้ชม ข้าวเหนียวกล่ำข้าวเหนียวกล่ำ โอเคขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะข้าวเหนียวกล่ำการนึ่งข้าวเหนียวกล่ำจากญี่ปุ่นเนาะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันเมนูหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะให้ TTN ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ